โทษถังเอ้ย รถยนต์แต่ละคัน กว่าจะผ่อนกันหลุดแต่ละคน สายตัวแทบขาด อาบเหงื่อต่างน้ำ ทำงานจนเลือดตาแทบกระเด็น กว่าจะได้แต่ละคัน ลอยตามน้ำไป วันนี้หลายคนที่สูญเสียของรัก กว่าจะผ่อนหลุดแต่ละคัน กว่าจะพ้นไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน 3 ปี 5 ปี 7 ปี บางคนผ่อนทั้งชีวิต ลอยตามน้ำไป ขอให้กำลังใจนะโยม วันนี้เราทุกคนก็มีอะไรหลายอย่างที่มันหลุดมือไป กว่าจะได้มาก็ยากเย็นเหลือเกิน ตอนหลุดมือไปก็ง่ายดายเสียเหลือเกิน หลายอย่างในชีวิตที่เป็นแบบนี้จริงๆ ขอให้ตั้งสติไว้ ถ้าอะไรมันจะหลุดมือไป ก็ขออย่าให้สติหลุดในช่วงนี้ ขอให้เตรียมใจให้ใสๆ สะอาดสะอาดไว้เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ เชื่อว่าชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงแบบนี้เป็นธรรมดา อะไรจะหลุดมือไป ขออย่าให้จิตหลุด ตั้งสติไว้ อะไรอะไรมันก็มีมามีไปแบบนี้เอง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ